โทรศัพท์มือถือรวมถึงของใช้ ยารักษาโรคประจำตัวของนายวัฒนาสายสมิง อายุ 64 ปี ยังคงอยู่ภายในบ้านพัก ที่ตำบลบึงยี่โถ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หลังจากหายตัวออกจากบ้านพักไปตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนถึงปัจจุบันยังไม่พบตัว นางสาวนาตยาสายสมิง ลูกสาวนายวัฒนา ให้ข้อมูลกับทีมข่าวศูนย์คนหายไทย PBS ว่านายวัฒนาอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว เนื่องจากตนแยกครอบครัวออกไป ส่วนใหญ่จะติดต่อพ่อทางโทรศัพท์ และดูการเคลื่อนไหวของพ่อผ่านทางกล้องวงจรปิดที่ตนนำมาติดตั้งไว้ภายในบ้าน1ตัว หน้าบ้านอีก1ตัว ที่ผ่านมาตนจะว่าจ้างให้เพื่อนบ้านนำอาหารมาส่งให้ทุกเช้าเย็น จนมาถึงช่วงเย็นของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ เพื่อนบ้านนำอาหารมาส่ง กลับไม่เจอตัวนายวัฒนา พอเข้าไปดูภายในบ้านพบว่าพัดลมทีวียังคงเปิดใช้งาน จึงคาดว่านายวัฒนาน่าจะออกจากบ้านเพื่อไปทำธุระ แต่พอถึงช่วงเช้าวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เพื่อนบ้านนำอาหารมาส่งให้อีกครั้ง แต่พบว่าอาหารที่นำมาให้เมื่อวานยังอยู่ที่เดิม จากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิด พบว่าสายไฟถูกถอดออก ตนและญาติญาติได้ช่วยกันออกตามหาในบริเวณใกล้เคียงที่คาดว่าพ่อจะไป เบื้องต้นได้แจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรธัญบุรี
ตามแถวคลอง4คลอง5แล้วก็ถึงคลอง13แล้วก็ญาติพ่อก็ตามช่วยตามกันด้วยค่ะ แถวหนองเสือลำลูกกาแถวรังสิตแถว ออบวันน้อยแถวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และเบาะแสสุดท้ายมาจากเจ้าของร้านจำหน่ายแก๊ส นางจันโทปุผาลา เพื่อนบ้านให้ข้อมูลว่า นายวัฒนาเดินอยู่บริเวณหน้าปากซอยสะอาด 21 ถนนรังสิตองครักษ์ จึงสอบถามเพราะรู้จักกัน โดยนายวัฒนาตอบว่ารอลูกสาวมารับไปโรงพยาบาล
แต่ยายไปถามเจ๊ร้านแก๊สเขาก็บอกว่าแกออกไปข้างนอก ยืนรอรถอยู่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเจ๊ว่าเห็นแกยืนอยู่แล้วก็เลยถามตะก้านแกจะไปไหน จะไปหาหมออายุจะมารับเขาก็พูดคำนี้นอกนั้นเขาก็เข้าบ้านเขาก็ไม่เห็นว่าแกไปตอนไหนไม่รู้รถอะไรมารับเขาก็ไม่เห็น
ทีมข่าวศูนย์คนหายไทย PBS สำรวจเส้นทางที่คาดว่านายวัฒนาจะเดินทางไป พร้อมกับนำภาพถ่ายและข้อมูลของนายวัฒนาไปติดประกาศไว้ตามจุดต่างๆ จุดที่ 1 ติดประกาศบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ วินมอเตอร์ไซค์ เพื่อให้พลเมืองดีที่พบเห็นช่วยแจ้งเบาะแส จุดที่ 2 ฝั่งธัญบุรีคลอง 5 บริเวณร้านขายวัสดุ และใต้สะพานกลับรถ บริเวณคลอง 5 แห่งนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่ลูกสาวของนายวัฒนาสายสมิงสงสัยว่าพ่ออาจจะอยู่แถวนี้ ซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากบ้านประมาณ 5 กิโลเมตร ความกังวลและเป็นห่วงความปลอดภัยของพ่อที่หายออกจากบ้านนานกว่า 1 เดือน ที่ผ่านมาครอบครัวได้ออกตามหาในหลายพื้นที่ตามเบาะแสที่แจ้งมา ขณะที่ครอบครัวยังคงมีความหวังที่จะได้พบตัว piyachat pato ไทย PBS รายงาน